รู้ไหมพวกนี้ใครทำกรรมอะไรถึงได้มานี่ ผู้พิพากษา พิจารณาคดีไม่เที่ยงธรรม ไปเกิดเป็นเปรตนะใครเป็นผู้พิพากษา โปรดพิจารณาด้วย นะ อาชีพท่านมีความเสี่ยง นะ ข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเป็นข้อมูล 2,500 กว่าปี ที่เป็นเฉพาะพุทธวจนะ นะ ชายจมอยู่ในหลุมคูถท่วมเท่าศีรษะ ชายจมอยู่ในหลุมคูถใช้มือกอบคูถกิน หญิงไม่มีผิวหนังลอยไปในเวหาสหญิงมีรูปร่างน่าเกลียดมีกลิ่นเหม็นลอยไปในเวหาส หญิงมีร่างกายถูกไฟลวกมีหยาดเหงื่อไหลหยดนะมีถ่านเพลิง มีศีรษะขาดลอยไปในเวหาสนะ มีถ่านเพลิงโปรยลงมา แล้วก็จากนั้นก็เป็นภิกขุเปรตภิกขุณีเปรตสิกขามานาเปรตสมณเณรเปรตสมณเณรีเปรต ภิกขุภิกขุณีที่ ประพฤติไม่ดีก็ ไปเป็นเปรตได้นะ ดังนั้นโยมเห็นภิกขุที่ประพฤติไม่ดีโยมสงเคราะห์ให้ท่านทราบพุทธวจนะหน่อย นะเอาหนังสือภพภูมิไปให้ท่านก็ได้ นะ ว่า ท่านครับผมรู้สึกว่าคติของท่านมันจะไปทางนี้หรือเปล่า นะ โปรดพิจารณาด้วย นะ ลงไปเป็นกำเนิดเดรัจฉาน เดรัจฉานจะมีสี่กลุ่ม อันทัชชะกำเนิดชลาพุชชะกำเนิดสังเสทชะกำเนิดโอปปาติกะกำเนิด อันทัชชะเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในของเปลือกตมผุดขึ้นมาเป็นตัว หรือการแบ่งกลุ่มที่บอกว่า มีหญ้าเป็นภักษามีคูถเป็นภักษาคือมีหญ้าเป็นอาหารมีคูถคืออุจจาระเป็นอาหาร เกิดแก่ตายในที่มืดเกิดแก่ตายในน้ำเกิดแก่ตายในของโสโครก นี่คือกลุ่มของเดรัจฉาน นะ เดรัจฉานมีอะไรอีก ที่ทางอีสานไปกราบไหว้กันน่าดูเลย พญานาค พญานาคเป็นเดรัจฉาน นะ ดังนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะไปกราบไหว้ ถ้าโยมไหว้นาคโยมไหว้สุนัขที่บ้านด้วย นะ ไหว้ให้ครบ นะ นี่คือครุฑกับนาคครุฑกับนาคนี่เป็นเดรัจฉานทั้งคู่ นะ ดังนั้นเรามีเส้นประโยงไปที่พระสูตรให้หมดนะ เวลาโยมดูผังนี้ถ้าผังนี้ออกทำมาเมื่อไหร่โยมก็ดู เนี่ยลากไปปื๊ดมานี่พระสูตรที่เป็น keyword นะ สั้นๆเราก็จะดึงไว้ให้ พวกเจ้าเป็นนาคมีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดาไปเถิดเจ้านาคจงไปรักษาอุโบสถ ในวันที่14ที่15และที่8แห่งปัก นั่นแหละด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นกำเนิดนาค และจักกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย อนุปสัมบันแปลว่าผู้ที่ไม่ใช่นักบวช คือสัตว์เดรัจฉานภิกขุไม่พึงให้อุปสมบทที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย นะ เพราะ นาครู้ธรรมะนี้ไม่ได้เดรัจฉานรู้ธรรมะประเภทนี้ไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์พระเจ้าให้ไล่ออกหมด ดังนั้นพวกเดรัจฉานมันมีที่เป็นโอปปาติกะเนี่ยผุดขึ้นมาเป็นตัวได้ จึงเห็นมีพวกเดรัจฉานในเทวโลกนะ ที่เวลาเทวดา รบแพ้อสูร นะ ขับรถหนีเอาดันไปเจอนกหลบนกอีกนะ คราวนั้นพระอินทร์ รบแพ้อสูร ก็ <coughs> จะรีบกลับเข้าสู่ภพของตนอสูรก็ไล่ติดตามมา นี่ก็เจอรังนก สารถีก็บอกเอาไงเนี่ยจะเหยียบหรือจะหลบเนี่ยนะ ท้าวสักกะบอกว่า หลบย้อนกลับตายก็ตายไม่เป็นไร นะ รักษาชีวิตเข้าไว้ สารถีก็หักหลบหักกลับไปหาทางอสูรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง กลายเป็นอสูรตกใจนึกว่าพระอินทร์ฮึดสู้อีกทีนึง หนีกันยับเยินเลย นะ ก็เลยเป็นอานิสงส์ของการที่ นะไม่ทำปาณาติบาต นะ นี่เป็นอย่างนี้ นี่พระเจ้าเล่าให้ภิกขุฟังหมด จากนั้นพวกนรกนี่ พวกนรกจะมีมหานรกนรกคูดนรกเท่ารึงนรกป่างิ้ว ป่าต้นไม้ที่มีใบเป็นดาบ แม่น้ำใหญ่มีน้ำเป็นด่าง นะ นี่ตรัสแบบหนึ่ง อีกพระสูตรหนึ่งจะบอกอเวจีนรกอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกโลกันตริกนรก โลกันตริกนรกนี่ มืดมิดสนิท ไม่เห็นอะไรเลย นานๆจะเห็นกันครั้งหนึ่ง ด้วยแสงอันเกิดจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พอพระเจ้าตรัสรู้ปุ๊บเนี่ยแสงสว่างส่องไปถึงโลกันตลิกนรก พระเจ้าบอกทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ย เพิ่งรู้ว่า ตัวเองมีเพื่อนสัตว์อยู่ในนรกนี้ด้วย นึกว่าอยู่คนเดียวในที่มืดเนี่ยไปดุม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 ไปเรื่อยๆมืดมิดสนิทแสงไม่สามารถส่องลงในโลกันตลิกนรกได้ นะ ก็ยกเว้นตอนที่พระเจ้า ประสูติตรัสรู้ ช่วงปรินิพพานพวกนี้จะเกิดแสงสว่างอันใหญ่หลวง นะ นรกชื่อปหาสะนรกชื่อสรชิต นะ มหาโรรุวะมหาปริลาหะนะ นี่นรกทั้งหมดเป็นอย่างนี้ อายุนรกนี่ผู้เจ้าตรัสตรงนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี เมื่อล่วงไปทุกแสนปีบุรุษพึงหยิบเมล็ดงาขึ้นจากเกวียนนั้นออกหนึ่งเมล็ด ภิกขุทั้งหลายเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขารีนั้น จะพึงถึงความสิ้นไปหมดไปโดยลำดับนี้ยังเร็วเสียกว่าหนึ่งส่วนอภุทนรก ยังไม่พึงถึงความสิ้นไปหมดไปได้เลยอภุทนรกเป็นนรกที่ตื้นที่สุดนะ ตื้นที่สุดแล้ว อายุยังนานขนาดนี้ นะ ลึกลงไปเป็นนิรพุทธนรกก็คือ20เท่า นะ20อภุทธนรกเป็น1นิรพุทธนรก20นิรพุทธนรกเป็น1อภัพพนรก20อภัพพนรกเป็น1อาหนรก20อาหนรกเป็น1อัตตะนรกนะ ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งถึงสุดท้ายคือปัทุมนรก นี่พวกที่ ไป สาปแช่งพระสารีบุตรเนี่ย ไปเกิดในปัทุมนรกเนี่ย พุทธเจ้าก็บอกแล้วว่า อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะกับพระสารีบุตรนะ ก็ภิกขุรูปนั้นก็ ไม่ฟังพระศาสดา นะ ยักษ์อีกตัวหนึ่งเดินกันมาสองตัว เจอพระสารีบุตรนั่งสมาธิอยู่ ก็ ยักษ์ตัวหนึ่งก็บอกอ่ะ ภิกขุรูปนี้หัวใสดีฟันโกนเพิ่งปลงผมพอดี ก็เลยบอกเดี๋ยวเอากระบองฟาดซะหน่อย อีกตัวหนึ่งก็บอกอย่าไปยุ่งเลย ศิษย์ของตถาคตมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ไอ้ยักษ์ตัวนี้ก็บอก ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็กระบองฟาดไปเปี้ยง ฟาดไปเสร็จ เดินไปสักพักหนึ่ง ธรณีสูบ ไอ้ยักษ์อีกตัวพอฟาดเสร็จก็หนีดีกว่าอยู่ไม่ได้ละ นะ ก็เลยวิ่งเพ่นไปไอ้ตัวที่ฟาดก็เลยโดนธรณีสูบ โมคคัลลานะนั่งอยู่ข้างๆก็เลย รีบลุกจากสมาธินึกว่าพระสารีบุตรคงจะ ตายซะละมั้งเนี่ย ก็เลยมา ปลุกเรียกพระสารีบุตรก็บอกว่าไม่เป็นอะไร เจ็บศีรษะนิดหน่อย บอกว่าท่านทำอะไรอยู่บอก เข้าสมาธิอยู่ บอกโหท่านเก่งมากเลย ยักษ์เอากระบองตีท่านนี่ถ้าเป็นภูเขาก็แตกทำลายไปแล้ว แต่ท่านบอกว่า แค่เจ็บศีรษะนิดหน่อย นะ พระสารีบุตรก็กล่าวชมโมคคัลลานะว่า ท่านสิเก่งเห็นยักษ์ด้วย ผมนี่ไม่เห็นอะไรเลย